ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ละคืนแต่ละคืนละคืนที่จะผ่านไปได้เนี่ย เออค่ะ แล้วคืนนี้ก็ดูเขยซ่าพ่อตาแซบกันค่ะคืนนี้ฝันใจไม่ได้มานะคะเขามีงานเขาเอง ที่นี่ก็ตกจ้ะ เออเหมือนแม่ ขอก็เล่นให้ค่ะ เราคือเจ้าภาพเป็นเราต้องเอาความคิดของเจ้าภาพเป็นหลักอยู่แล้ว ความต้องการของเจ้าภาพเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่ในกลุ่มปิดเมื่อคืนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหน้างานเมื่อคืนหน้าร้านก็แน่นๆแต่มานาวาทีแรกก็ฝนตกทุกที มีทั้งลมทั้งฝนนะคะเมื่อคืนแล้วคนดูก็ดีมากค่ะมาไวด้วย <laughs> จ้าได้จ้า <laughs> เราก็ แล้วแต่ใจคนนะคะร้อยคนก็ร้อยใจ มีชอบก็มีไม่ชอบมีรักก็มีไม่รักธรรมดา เรื่องบางเรื่องมันก็ต้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแยกแยะไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้างค่ะจะให้ เล่นอยู่แบบเดียวมาแล้วงั้นเขาจะเรียกว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้ยังไง อ๋อ <laughs> ใช่เมื่อคืนใส่เสื้อสีแดง <laughs> วันนี้เล่นข้างวัด หมู่บ้านหนองใหญ่อะค่ะเข้าไปทางวัดหลวงพ่อเดิมแหละแต่เป็นงานบ้านนะคะ โดนตบสมบทบาทมากใช่แล้วคุณนายนี่เขานักแสดงมืออาชีพนะคะ แบบว่าตบหน้าได้ดังแต่ก็ ไม่เจ็บ อืม ตีไปเลยค่ะ <laughs> แต่คุณก็ไม่วายที่จะต้องดู <laughs> เมื่อคืนแม่เล่นด้วยใช่ตอนใส่เสื้อสีแดงอะเหมือนไหม ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ ขอให้ทุกคน ใครคิดดีทำดีขอให้มีโชค กินดีอยู่ดีขอให้มีโชค ขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เหมือนมาก ก็ไปขอมาใบหนึ่งเติ้ลให้มาใบหนึ่งเมื่อคืน เออ ลืมเราไม่ได้ลองอายุเติ้ลบ้างนะว่าอายุเท่าไหร่ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรก็ให้เจริญเจริญ กลุ่มต่อไปก็งานคุณเติ้ลนะคะ จ้า ขอให้ถูกจ้า ขอให้ได้ขอให้โดน คนเราเนี่ยที่ชอบลุ้นนะเพราะอะไรไหมมันมีอะไรให้ลุ้นไง ถ้าเราไม่เล่นซะเลยมันก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นใช่ไหม <laughs> วันนี้ก็มีลุ้นมาได้1ใบค่ะเมื่อคืนเติ้ลให้มาใบหนึ่ง เขาว่าพายุเข้าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ฝนตกจนชินแล้วค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ติชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์กันเมื่อคืนนะจ๊ะเมื่อคืนสรุปแล้วในกลุ่มปิด 6,000 กว่าคนนานมันต้องงาน กลุ่มเติ้ลนี่ขอสัก 7,000 จะถึงไหม อีกกี่วันในวันนี้ วันที่16 17 18 19 20อีก4วันค่ะ สงสารน้องๆกับคนดูมากอีก4วันลุยเลย ดัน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  เล่นนครสวรรค์บ้านหนองใหญ่ใช่ไหมคะจะชวนแม่ไปดูแถวบ้านจ้าบ้านหนองใหญ่จ้าคุณปิยวัน ลาม ตกแต่เมื่อคืนค่ะ ใช่สิพายุเข้า ผ่านคืนนี้ไปสัก3 ชั่วโมงกว่าขอเวลาพระพิรุณสัก3 ชั่วโมงกว่าคืนนี้เล่นเรื่องเขยซ่าค่ะเจ้าภาพขอมา ขอบคุณดอกกุหลาบจ้า เดี๋ยวบ่าย 2เราก็จะออกเดินทางได้ ทำไมดอกกุหลาบเขาให้ตั้งเยอะแยะและบนเนี้ยที่เขาให้ทำเวลา10 นาทีได้40 ดอกทำไมมันไม่ขึ้นอะคะ เพราะอะไร ยังเลยจ้ะ จงรอพี่ก่อน วันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดของใครบ้างคืนนี้เข้าไปดูลิเกกันเยอะๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณคุณโยด้วยนะคะ ที่เรียกใช้ตลอดไม่เคยลืมทีมงานบ้านบารมีเมื่อยนอนคุยกันดีกว่าสบายใจ เสื้อสวยค่ะ <laughs> เป็นคนที่ชอบใส่เสื้อแขนยาวมาก เหมือนแบบเรามีอะไรแบบ บังแดดได้บังลมได้อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีคุณวิไลวันจ้า พักที่นาวาค่ะ ดูทุกคืนทั้งปิดทั้งเปิดค่ะ <laughs> จงรอขอบคุณค่ะ ส่งหัวใจรักคุณด้วย รักคุณจริงๆ วันนี้ใครอยู่ใกล้ๆหน้างานมั้งคะ ที่400กว่าคนเนี่ย มีไหม มีใครอยู่ใกล้ๆบ้านงานมั้งจ๊ะ วันนี้เล่นงานบ้านนะจ๊ะ ไม่ได้เล่นที่วัดนะจ๊ะ ต่อคนไหมคะ กุหลาบ อ๋อ น่าจะ1คนต่อ1ดอก เราก็ว่าทำไมส่งตั้งคน 7-8 ดอก 9 ดอก ทำไมไม่ขึ้น โอ้ เข้าใจแล้ว งั้นก็ขายตั้ง22คนถึงจะได้ครบ คำเจ้าใบกับน้องนาย บ้านเจ้าภาพอยู่แถวบ้านเลยค่ะ อ่ะ หนูบอกเลยปิยวัน หนูบอกทางเลยลูก คือใกล้วัดอะไร บ้านเจ้าภาพอยู่ใกล้วัดอะไรจ๊ะ อ่ะ ปิยวัน บ้านเจ้าภาพอยู่ใกล้วัดอะไร ดูไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวลองทักแอดมินหาแอดมินอีกทีนะคะ เพราะว่าถ้าเข้ากลุ่มปิดแล้วต้องดูได้ นอกจากว่าเรากดไม่เป็น เราไม่เข้าใจว่าต้องกดยังไงแค่นั้นเอง กินข้าวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ กินทานเลยค่ะ ปลายเดือนนี้หยุดหลายวันเหงาน่าดู ดีค่ะ ทุกคนได้พักผ่อนกันบ้าง เมื่อคืนลุ้นแต่ละคำของเจ้าใบ้ เวลาพูดออก <laughs> ลุ้นกันน่าดู แต่สนุกนะ แม่ชอบนะ เราชอบอ่ะ ได้กดเข้าร่วมไหมคะ ตรงกลุ่มกบคันว่าแนะนำค่ะ สนุกจริงค่ะ คุณปิยวันหายไปไหนแล้ว เข้ากลุ่มปิดวันที่20 งง สนุกมากครับ ขอบคุณครับ กดตรงคำว่าแนะนำค่ะ สนุกค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณรจนา หัวเราะน้ำตาไหลเลย จริง เรานะขำโห เมื่อคืนกับบทเจ้าใบ้ อ้าวคุณปิยวันหายไปไหนแล้วเนี่ยบอกว่าให้คอมเมนต์หน่อยว่าบ้านงานอยู่ใกล้วัดอะไร เมื่อคืนค่ะ
หญิงในวัย 70 กว่าปีที่ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยของประสบการณ์ชีวิต
ค่ะ
แววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง เดาไม่ได้เลยนะครับว่าในใจของเธอจะแบกความเจ็บปวดอะไร
ถ้าจำไม่ผิด วัดหนองโพหลวงพ่อเดิม
เดียว
คุณแป้น
พร่ำ
ร้องไห้อยู่ดีหัวเราะไม่ทัน
ล่อง จินตนาการถึงคำว่า
ใกล้วัดอรัญการาม
ทุกวัน 50 ปีที่พลัดพราก
ใกล้วัดอรัญญิการามบ้าน
ใครจะคิดว่าหากพวกเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งนะครับ
อ้าว ไม่ใช่วัดหนองโพหรืออะไรเหรอจ๊ะ
เขา ตอนนั้นพ่อเขา
ห่างจากวัด3 โลหนองปืนแตก
เป็นคนสักอยู่ที่ต่างจังหวัดแถบไปโคราช
ใกล้วัดอรัญญิการามหนองปืนแตกค่ะ
ไปอุบลอะไรเนี่ย แต่ก่อนมีฝรั่งมาสัก
โอเค
พ่อเขาเป็นคนสักเนี่ย
ช่างสัก
ช่างสัก แล้วเขาเมา แล้ว ป้าก็หนีเขา กลับบ้าน ทีนี้ลูกแม่ก็เลยบอกว่าไม่อยากให้เลิกกัน
ชาวบ้านงานเขาจะรู้จักกันค่ะ
กับแฟนเขาก็เลยพาไปส่ง เขาไม่เอาเขาถือว่าหนีมาแล้วก็คือไม่เอา
เลยวัดหนองโพหลวงพ่อเดิมขึ้นไปอีกค่ะ โอเคค่ะ
แต่ลูกชายเนี่ย ตอนฉันก็รักลูกแต่ลูกชายพอเห็นแม่แล้วลูกชายจะร้องไม่เอาแม่เนี่ย
สวัสดีค่ะคุณแก้ว วันนี้เสาร์อาทิตย์หยุดใช่ไหมคะ
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เอาแม่เขาเห็นแล้วเขาจะร้องตลอดเลยเนี่ย
คืนนี้ไปชมไปเชียร์ลิเกกันนะคะ
ไม่ให้อุ้มไม่อะไร
เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าขายดิบขายดีนะจ๊ะขายหมดทุกวันรวยๆจ้า
บ้านเกิด
สวัสดีแม่ออนจ้า
ก็เลยพัดพรากกันก็ ตั้งแต่นั้นเลย
วันนี้เป็นวัน เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้น เย็นได้ตะโกนหรือเปล่า
ปัญหาชีวิตคู่ของพ่อแม่เป็นเรื่องธรรมดา
สนุกค่ะ
ก็ทำให้ลูกๆต้องถูกตราหน้า
หญิงน้อย ชื่อน้อยเลยออกน้อยออกมันเป็นบางเรื่องค่ะเมื่อคืนเขาต้องรีบสรุปให้จบค่ะเพราะตำรวจมาค่ะ
ซึ่ง แม่เอียดครับ ที่ยังไม่ ตัวเองนั้น
นะจ๊ะปกติก็จะออก
ต้องจากลูกน้อยที่ไม่ทันรู้
อีกหลายฉากค่ะแต่หมดเวลาก่อนนะคะ
ฉันเนี่ย มันมีซอกอยู่ความคิดถึงลูกฉันก็เดินเข้าซอกอ่ะมีแต่ที่ยังย่อยเต็มเลยไปแอบดูลูก แอบดูลูก ขออยากเห็นลูกพ่อจะกลับแล้ว
สวัสดีย่ายายเอจ้าอยู่ไหนจ้า
ไม่ให้เจอ สามีไม่ให้เจอ ฉันก็แอบมันมีซอกเล็กๆอ่ะฉันก็แอบไปดูลูก เข้าไปชอบพี่ใหญ่เต็มอยากเห็นลูก
ได้เห็นไหม
ได้เห็นว่าไปอยู่กับพ่อเขาแต่ถ้า
มาไลฟ์สดฆ่าเวลา เดี๋ยวเรา
ไม่เข้าใจ
มานั่งขำคนเดียวนครปฐมจ้า น้องนุ่งแสดงเป็นใบ้เป็นเด็กน่าจะน่ารักมากโอเค เดี๋ยวแม่เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วโทรไปปลุกคุณเจคุณศักดิ์ชัยให้ตื่นก่อนนะคะ2 โมงจะออกเดินทางแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะจ๊ะ
คิดในใจไหม